โอเค คราวนี้เราลองมาดูกันนะครับ กรณีที่เราบอกว่า เอ๊ะ เราไปทำงานร่วมกับทีมงานงานระบบนะครับ ใส่พวกท่ออากาศเข้ามาให้เรา เขาทำเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการจะเอางานระบบท่อตรงนั้นน่ะ ท่อปรับอากาศเนี่ย เอาเข้ามาใส่ในตัวอาคารตัวนี้เหมือนกันนะครับ วิธีก็คือไปเลือกที่ตัวไฟล์ครับ ตัวไฟล์อยู่ตรงไหน นี่ครับ เราก็ไปเลือกว่าเราต้องการเอาเว้นตัวไหนเข้ามาบ้าง นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บกด add สังเกตดูตรงนี้ฮะ จำได้ไหมก่อนหน้านี้เราเอาอาคารเข้ามาใส่ เขาบอกว่าเป็น architectural จำได้ไหมฮะ เว้นตัวนี้เป็นงาน BIM Service เห็นไหมครับ Building Service นะครับ เป็นงานท่องานระบบตรงนี้เขาจัดหมวดหมู่ให้เราเองครับ เสร็จเรียบร้อยกดโอเคไป ถ้าเราดูแล้ว เอ้ย ไม่โอเค เราไปปรับซ่อนปรับแก้ทีหลังได้นะครับ มันอยู่ตรงไหนล่ะ ท่อเราเข้ามาใส่แล้วถูกไหมครับ มันอยู่ตรงไหน ผมขออนุญาตกด ให้โชว์เฉพาะแค่ชั้นล่างก่อนละกันเนาะ ชั้นล่างชั้นกลาง ชั้นล่างชั้นกลางเหมือนเดิมครับ กล่องเขียวๆไม่เอาใช่ไหมฮะ เราก็ให้โชว์ตัวเว้นที่เราเพิ่งใส่เข้ามาเมื่อกี้นี้กดนะครับ ได้ละนะครับ ได้มาละ คราวนี้เราต้องการดู detail ข้างใน เราอยากจะดูว่าเฮ้ยมันพอดี หรือว่ามันสูงไป หรือว่ามันมาแตะกัน มันซ้อนมันทับกันหรือเปล่า เราก็ ไปตัด section เอาก็ได้นะครับ เราก็ไปเลือกคำสั่งครับ เราก็บอกว่าต้องการจะ reference จากตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ดึงเข้าไป นะ ซ่อน section view ที่เราเคยตัดมา แล้วก็ลอง นะครับ มาละ นะฮะลองดูใหม่นะครับ คราวนี้เราต้องการ ไปถึงโถงทางเดินตรงกลางเลยนะครับ ผมก็จับดึงเข้าไปใหม่ แค่นี้เอง เห็นไหมฮะ เราก็กดซ่อน section view เหมือนเดิม นะครับ เราบอกว่า เอ๊ะเราดูละ มันความสูงมันได้หรือเปล่านะครับ อยากจะไป ลองวัดขนาด แล้วก็จะได้ไปคุยกับทีมงานนะครับ ก็เลือกคำสั่งแล้วก็กดคลิกเข้าไป วัดตำแหน่งตรงที่เราสนใจ ตรงที่เราอยากได้นะครับ หรือว่าเราบอกว่า เอ๊ะ เราอยากเขียนโน้ตเข้าไปหาเขาหน่อยละกันนะ มันควรจะต้องสูงเท่านั้นเท่านี้นะ เราก็เลือกคำสั่งครับ แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวเราวางตรงนี้นะครับ ประมาณ 3 เมตรนะ ก็ใส่ เดี๋ยวเข้าไป เรียบร้อยปั๊บกดโอเค ได้แล้วนะครับ วิวตรงนี้นะครับ เราบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราใช้งานอยู่บ่อยๆนะ เรา ถ้าเราปิดเราซ่อนไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องมาทำใหม่อยู่ดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปที่ Presentation ของเรา เลือกนะครับ ว่าเราต้องการ save view นี้เก็บเอาไว้ เอาละ คราวนี้นะครับเราได้แล้วเราก็กลับที่วิวอื่นนะครับปรากฏว่าเฮ้ยวิวอื่นเรา เคลียร์ไปแล้วนะครับอยากกลับไปที่วิวเดิมทำยังไงนะครับก็มาที่ communicate นะฮะมันก็จะมาที่นี่แหละ ครับลองกลับไปที่วิวใหม่ครับคราวนี้เราบอกว่าเอ๊ะเราอยากจะ เข้าไปดู detail ข้างใน นะครับก็อาจจะ ตรงนี้เราใช้เป็นคำสั่งการ spin mouse ถูกไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ movement เนี่ยเราสามารถเลือกได้หลายประเภทเลยนะครับจะเป็นแบบ walk ก็ได้นะครับ walk ก็คือใช้เมาส์เนี่ยลากไป ลองไปแบบเร็วๆแล้วกันเนาะมันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ทำไมครับก็ เนี่ยมันเป็นหน้าต่างมันไม่ใช่ประตู นะอยากจะเข้าอาคารก็ต้องเข้าประตูนี่ครับ movement ตรงนี้นะครับจับเดินนะครับ การจำลองการ move ของตัวโมเดลเนี่ยนะครับ ประตูมันสามารถเดินทะลุผ่านเข้าไปได้นะครับผนังมันจะเดินทะลุผ่านผนังหน้าต่างเสาอะไรเงี้ยเดินทะลุผ่านเข้าไปไม่ได้ ครับคราวนี้ลองมาดูเครื่องมือช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับปรากฏว่าเรา ด้านล่างตรงนี้ไหมฮะมันเป็นเหมือนกับเป็นแผนที่นะครับเราบอกว่าณตอนนี้เราอยู่ที่นี่เราอยากจะจ้ำไปที่ประมาณตรงนี้บริเวณห้องตรงนี้ ครับ double click เข้าไป ครับ แล้วเดี๋ยวตัวโปรแกรมเขาจะ auto ให้เราเองว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณตรงนี้แหละนะครับลอง double click เข้ามาอีกที ครับ เราบอกว่าเอ้ยเราไม่เอาละเราอยากจะไปอยู่ณตำแหน่งอื่นๆละเราก็คลิก มันจะมี preview ให้เรานะครับเป็นวิวที่ใช้กันบ่อยๆนะครับสามารถเซตได้ ครับ โอเค ลองดูอีกนิดนึงนะฮะเมื่อกี้เราอยู่ชั้นล่าง ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสังเกตดูไหมครับว่า รีวิวของตัวเนี้ยตัว map ตัวเนี้ย preview นะครับตัว map ตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ชั้นบนใช่ไหมครับตอนนี้เราลองเลื่อนมาเห็นไหมครับอยู่ชั้น2และอยู่ชั้น1นะครับตรงนี้เราก็สามารถจำไปแบบเมื่อกี้ได้เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งนะครับกรณีที่เราบอกว่าเอ๊ะผนังตัวนี้เราเคย ในทีมงาน Archicad เนี่ยเวลาเขาวาดเขาต้องใส่พวก information มาด้วยถูกไหมมี Data ว่ามันกว้างยาวอะไรเท่าไหร่ลอง double click เข้าไปนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะบอกเราว่า information มันถูกสร้างมาจากโปรแกรมอะไร ครับถูกสร้างมาจากโปรแกรมอะไร หรือใช้คำสั่งประเภทไหนนะครับหรือกรณีที่บอกว่ามีพื้นที่มาให้เรานะครับเนี่ยสามารถ double click เข้าไปดูได้ตรงนี้เขาก็จะบอกเรา ครับหรือว่ามีความยาวไหมความยาวอ่ะนี่ครับความยาว double click เข้าไปตรงนี้ก็จะมีความยาวมาบอก ครับ โมเดล BIM ในนี้นะครับสามารถทำอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ